ทำชาไทยดื่มง่ายๆด้วยกาชงชาตัวนี้กันค่ะ กาชงชาสีขาวตัวนี้นะคะ นอกจากจะทำชาได้แล้วยังทำกาแฟได้ด้วยนะ แล้วก็สามารถใช้ตีฟองนมได้ด้วยค่ะ แบบของลีในคลิปนะคะ จะเป็นขนาด 1,000 ml ค่ะ ถ้าใครจะทำเบสชาเอาไว้ชงชาขายเนี่ยก็ง่ายมากเลย ใช้ตัวเนี้ย เบสชาก็คือการที่ชงชาไทยหรือชาเขียวให้มันเป็นแบบเข้มข้น แล้วก็เอาไว้ผสมนมนะคะ อย่างวันนี้ลีจะชงเป็นชาไทยชานมไทยนะ เพราะว่ารู้สึกอยากกินมาก วันเสาร์วันนี้ก็คือขอชาเย็นๆฉ่ำๆหน่อย <laughs> ช่วงนี้ก็คืออากาศร้อนเกินค่ะ ลีก็จะใส่ผงชานะคะ ชาตรามือนะ 20 กรัม แล้วก็ใส่น้ำ 80 ml แล้วก็แช่ชาประมาณ 4 นาทีนะคะ จากนั้นก็ใส่นี่เลยค่ะ นมข้นหวานนะคะ แล้วก็เทชาลงมา ตอนที่เทชาชามันก็จะอุ่นๆนะคะลีไม่ได้พักให้มันเย็นนะ
มา
แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้เบสชามันเข้มข้นนะคะ
นะ
พอชงแบบนี้เทน้ำออกมาแบบนี้แล้วก็เอาไปพักไว้1คืนชามันก็จะอบแล้วก็เข้มข้นค่ะจากนั้นนะคะลีก็คนให้ นมข้นหวานมันเข้ากันกับชาค่ะ แล้วก็ตีเป็นนมสดนะคะ ตีเป็นฟองๆหน่อยเวลาจิบมันจะได้มีความนุ่มๆของนมด้วย แล้วก็ใส่น้ำแข็งค่ะ นี่ค่ะ น้ำแข็งก้อนใหญ่เช่นเคยนะคะ เพราะว่าชอบ <laughs> แล้วก็ราดด้วยนมที่เราตีให้มันนุ่มฟูนะคะ ถ้าใครจะใส่วิปครีมเพิ่มสักนิดนึงก็ได้นะ แล้วก็ใส่แบบวานิลาตรงโฟมนมอะนะ มันก็จะให้ความรู้สึกแบบเข้มข้นแล้วก็หวานๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใส่แค่นี้มันก็อร่อยแล้วอะพิกัดแก้วชงชาแปะให้ที่ตะกร้าเหลืองด้านล่างซ้ายมือนะคะ
แต่จริงๆ
ใครสนใจก็ไปกดสั่งซื้อได้เลย